สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวสกุชชี่นะคะ เป็นสกุชชี่ที่ซื้อมาจากร้านนะคะ เป็นวาฟเฟิลเนาะ นะคะเดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยราคา 45 บาทนะคะยังไม่แกะ ราคาออกเลย เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย ติดด้วย ค่ะ ก็จะเป็นสกุชชี่วาฟเฟิล slow มากเลยค่ะ นี่ slow ด้วย ดูนะ เดี๋ยว นี่ slow กลิ่นก็หอมด้วยนะคะ เป็นสีชมพูกับสีฟ้า สวยมากเลย เป็นพวงกุญแจได้ด้วย สวยมากเลยเนาะ ราคาก็บอกไปแล้วนะคะ 45 บาทค่ะ สโลว์มากเลย สวยมาก นี่สโลว์ นะคะ ก็ขอเพียงจบการรีวิวแค่นี้ค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ